หนาวไหมตอนนี้หนาวไหม หนาวไหมสองลีกแล้วหนาวไหม สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีพี่อู้ไม่เจอกันนานเลยพี่ชื่ออะไรอะเกมมี่เกมมี่สวัสดีครับ สั่งแล้วยืนยันแล้วโอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ สีมันทนมากเลยนะครับมันติดทนนานแต่ว่ามันลบออกได้ด้วยเอ่อกระดาษเปียกของดีๆนะครับผม สวัสดีพี่ใบเฟิร์นด้วยครับ <coughs> ใบเฟิร์นรู้พ่อแก่ปะ หนูตรงไปให้เยียวนะโอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณที่ตรงมาครับ ถึงนะจะสี่ทุ่มมาโอ้โหลิเกจะเลิกอยู่แล้ว มาไวๆสิ ให้เป็นลูกพ่อกับแม่บ้าง เป็นลูกผมไหมล่ะ เป็น คุณใบลูกเติ้ลนี่เป็นไง เก่งไปเลยทีนี้ พูดว่าพี่ ลูกพ่อแก่เป็นอะไรอะอะไร อะไรครับนี่อะพี่อัมพลงง เพิ่งออกมาป้าน้องขับศูนย์ขับสี่สิบอ๋อ ป้าน้องมาป้าน้องมาด้วยเหรอ มากันหมดเลยไหมเนี่ย วันนี้พี่เจไม่มานะ สั่งแล้วค่ะหัวหน้ารอบที่รอบอะไรอะ รอบนี้ศูนย์สามโอ้พี่ส้มเหมือนกันแล้วคืนกลับไปก่อนเมื่อคืนเขาถ่ายรูปรวมกันก็หายไปแล้วรีเออใช่วันรีบมาเนาะ เข้าใจเข้าใจเข้าใจเอาไว้คราวหน้ามาถ่ายรูปกับแม่นะ คราวหน้ามามันต้องใส่แมสมันจ้ะ ฝนตกไหมอะ ไม่รู้เลยครับว่าสอบไปที่เท่าไหร่ฝนนะ นี่สวัสดีครับสวัสดีครับเมื่อคืนมาหาเมื่อคืนน่ารักมากเลย แท็กซี่โทรตามค่ะหัวหน้าขออภัยไม่เป็นไร อยากถ่ายรูป รูปเองไงเลยมานี่ สวัสดีครับลูกเติ้ลสวัสดีครับ สรรพคุณของลิปทีพีมันดียังไงลุง
ฮะ
สรรพคุณของลิปทีพีมันดียังไง
ลิปทีพีคืออะไรวะ
ลิปอ่า
อ๋อ ลิป
ลิปอ่าอ่า
<coughs> ได้ยินเป็นลิปนี่ไง
อ่า อ่านี่คือสรรพคุณ
สีสด
เออ
ทนนาน
ใช่
คุณทาครั้งเดียว
เออ
สเบียวไปทั้งคืน
ทาครั้งเดียวสเบียวไปทั้งคืน อันนี้คือสโลแกนใหม่ของลิปนะครับ ทาครั้งเดียวสเบียวไปทั้งคืนเลย แต่หนูสู้เพื่อหัวหน้ามากนะเข้าใจเข้าใจขอบคุณมาก ฉันจะจำไว้ แม้ว่าฉันจะฉันจะสร้างอนุสาวรีย์ให้ให้เธอนะมาโลกต้องจารึก สโลแกนของเราก็คือเอ่อซื้อลิฟต์ได้ไหมขึ้นกระไดมันเหนื่อย นะครับ
โอ้ยขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะครับ ดูขนาดกฤษดายังใช้ลิฟต์ของผมเลยครับดูครับ นี่ลิฟต์คืออะไรอ่ะ เออใช่ใช่ใช่นี่เลยใช่นี่เลย ครับ
หาสีนี้มันดีกว่า
เออ ป้าน้อง หันรถกลับแล้วตั้งใจมาหาเติ้ล น้องผมเนี่ยเขาชอบหลอกดีวันนี้อาจจะอยู่หน้าโรงลิเกนี่แหละ หรือไม่ดีวันนี้เขาอาจจะอยู่หน้าวัด หรือดีวันนี้เขาอาจจะไม่มาเลยก็ได้ รอบหน้ามาใส่เนื้อน้องอุ่นใส่ได้นะครับแต่มาผมก็ พูดจนกว่าจะอาย
ครับ
ครับโอ้โห
นี่
อุ้ยขอบคุณครับ
ชงให้กินเลยเนี่ยเปิดขวดน้ำ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นอนดูแลอยู่บ้านครับ
ตัวตัวฮอตตัวร้อนเดี๋ยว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 แม่ชงให้
บ้านแม่เนี่ยเป็นสไตล์
จ๋า
ไปกล่อง
พี่นุ พี่นุ
นี่อะไรอ่ะ
บ้านแม่สไตล์นี้
ได้เลยครับแม่
คอลลาเจน
นครหลวงอยุธยา
แม่โทรโทรมาได้เลยครับ
โทรไป ไม่ได้แต่งตัวหรอกไม่ได้ไอ้นี่นี่โชคดีมากเลยนะเจอเจ้าของตัวเป็นๆในไซโคโนะเราทำให้ ไอ้ไอ้ไซโคโนะที่โชคดีอ่ะเจอเจอไอ้หนุ่มมันจริง เจ้าสถานเฮ้ยไซโคโนะ ไอ้เบสบอกไซโคโนะ
ได้เจ้าของแบรนด์
ไม่ได้เดี๋ยวถามตัวร้อนจะไปพ่อสวัสดีค่ะ
โอ้ซองหนึ่งได้น้ำเยอะขนาดนั้นเลยเหรอครับ
เจอกันวัดบ้านสร้าง
ใช่เพราะปกติซองเดียวกินน้ำขวดเล็กอะ
ซองเดียวไม่เข้มลูก
น้ำขวดเล็กก็ได้ซองหนึ่งน้ำขวดเล็ก
ขวดละหกบาทเจ็ดบาทเงี้ยนะ
ใช่
บึ้งขึ้นเลยล่ะแบบลาลาแบบ
ครับ อันนี้ก็คือแฟนคลับด้อมลุงโจ้เขาใส่สีแดงมานะไม่ใช่
ใช่ที่ไหนแล้วโนออนก็
แต่เขาวันนี้เรา
กินได้นะ หลานแม่เนี่ยภูมาเนี่ยที่อยู่ในเฟซด้วยกันอันนี้ก็กินไซโคโนะ
ชอบที่คาดผมใช่มากมาผมมาขาย พี่ก็กินไซโกโนะนี่ ผมซื้อมาเป็นลังเลยอะไซโกโนะ
กินนี่แล้ว
แต่ว่าบางคนเขาชอบกินไซตามะมันไม่เหมือนกันนะว่า อะไร
เจ้าของแบรนด์ชงให้กินเลยนี่ตั้งไว้เลยครับ
นี่เจ้าของแบรนด์มาอยู่นี่เนี่ยไซโกโนะ กินดีนะใช่กินดีอยู่ดีค่อยมีโชค
ไม่น่าตา
นี่ไง นี่
เห็นไหมเขาโฆษณาแล้ว
กินเนี่ยครับใช่ใช่ใช่
อายุบอกหมดเลย
นี่นี่นี่
มีวันหมดอายุบอกหมดเลย
กินหมดก่อนกินหมดก่อน
โน เอาไหมไม่ต้องถ่ายทำท่าเดิม
เนี่ยผมกินไปจะหมดแล้ว ฮะ
อันแน่รู้จักแบรนด์จิ๊บเนี่ย
นี่เหรอ
อ๋อเหรอลูก
เอาจริงอ่ะ เอาจริงเนี่ย
พี่กินมานานแล้วโอเคไป
โอ้โหยกหลังกินเลยเว้ยฮะ
สรุปหมด
เอา หนูพกของถึงบ้าน
ขายไหม ของจริงขาย
แล้วนี่เป็นตัวแทนเลยเดี๋ยวแม่ขายส่งให้เลย ขายราคาโรงงาน ลิเกคณะนี้กินนะคณะ ให้สปอนเซอร์เลยนะ
ใช่ครับ
โอ้โห
ไม่สบายหรอใช่
นี่เพิ่งเห็นมันกินนะเนี่ยไปให้ไอ้ไอ้ไอ้
อืม
ไอ้นุ่นหน่อยใช่ไหม
เจ้าของแบรนด์
อ้าวเนี่ยนี้ไปเธอ
เดี๋ยวเดี๋ยว บ้านนี้
ครับ
บ้าน
แม่ถือถือมาเยอะให้ผมอันเดียวเองเหรอ
ก็ให้ให้เลยไงลูกให้เลยไง
แม่ให้ผมอันเดียวเองเหรอ
เอาเอาสองอันไป
ฮะ
พระเอกวะอันนั้นอัน
อะไรนะ อะไรนะ
เห็นถือมาเยอะเลยให้อันเดียว
กูชอบความกวนตีนของ
ตกใจหมดเลย
ยิ่งกินแดงนะหัวจุก
เล็กวางไกลมาดิ ไกลไหม
เออสวัสดีพี่แนน
ชอบไหม
คนมากแม่ดู
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับที่นี่นี่ผมขึ้นไหลอยู่เหรอเนี่ย
คนมาก
เอาจริงปะเนี่ย
เนี่ยคนดู หนึ่งพันแปดร้อยคน
จริงมาแล้วเอากล่องวางแล้ว
วางให้ด้วย
ก็นั่งไงล่ะ
แม่เธอนี่มัน จุกขายกู ดูลิเกก็ไม่ค่อยจะเป็นนะครับ
อันนี้เรื่องจริงเลยนะ
เอาเรื่องจริงสิ
ว่าผมมาซื้อกินแต่ว่าผมกินไม่เยอะหรอกเพราะไม่มีตังค์ซื้อ
มันซื้อกิน
เจ้าของแบรนด์คือเราเวทนาจังแล้ว
ครับ
ว้ายได้ยินนะครับพระเอกเรา
มันจะกินตั้งอะไรตั้งแต่ปีห้า
พูดจริงๆนะ
<coughs> พระเอกเราชอบซื้อกินนะครับ
บางครั้งจะไม่มีตังค์ไง
เออเนี่ย
ใช่แบบว่าเรา
ได้ได้
นี่ไปนี่นี่
สัก
ได้ยินนะครับ
ยี่สิบต้นๆอ่ะยี่สิบต้นอ่ะเรา
เออ
โอ้โหตั้งแต่ยี่สิบด้วยนะครับ
ไม่มีตังค์จะ
ไม่มีตังค์ซื้อกินเพราะว่าซื้อได้แค่อันเดียวอ่ะ
อ่า
เออน่ะ
แต่พูดจริงๆก็คือราคาก็ต้องมีตังค์นิดนึง
ใช่ ทุกคน
แล้วเราไม่ได้มีตังค์ใช่ตอนนั้นตอนเด็กอ่ะ
ได้ยินยังครับน้องนุอายุยี่สิบซื้อกินนะครับ
ไม่มีตังค์ซื้อกินอ่ะ
แม่เจ้าของแบรนด์
อายุยี่สิบซื้อกินแล้วนะครับน้องนุเขา
ครับ
เจ้ากิฟต์ไงอาจารย์
พูดเองนะครับ นี่
แต่เนี้ย
เมื่อกี้เขาได้ยินหมดแล้วนะคิดว่าบอกพี่อายุยี่สิบไปซื้อกินนะ
อาจารย์
ยี่สิบกว่าๆไง
ซื้อกินนะ
ของจริงของ
ใช่
เห็นไหมครับเขาซื้อกินนะครับทุกคน
จริง
ไม่ใช่ซื้อกินในนี่ของเจน
แกะไม่ได้
<laughs>
ตัวเล็กแกะไม่ได้ไกลมันจะ
นี่
ครับ
ไปให้นุ่น
ทุกวันซื้อกินแต่วันเนี้ย
อ่า
แม่แม่ชงให้กินฟรี
นี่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 
ก็นุ่นกินได้
หนูกินดิหนู
มีเป็นลังเหรอ มาแบ่งด้วย
เรียกคนนำพาน
ไม่เอาเก็บไว้กินแพงนะจ๊ะ ไม่ถูกนะจ๊ะ
เตรียมเตรียมภาพเข้าประจำพื้นที่ได้เลยครับ
แก๊งแม่ชุดแดงแก๊งแม่
เดี๋ยวจะทำการบรรเลงเพลงผมโดดสันทการ
แกงน้ำแดงเลย หนูชุดแกงน้ำแดง
มิตรรักนักชมท่านที่เคารพครับณช่วงโอกาสนี้
ได้ตั้งแกงแกงน้ำแดง
เพื่อไม่ให้เป็นการล่าช้าและเสียเวลา
เดี๋ยวแม่ไปญี่ปุ่นแต่วันที่แปดนะญี่ปุ่นแปด
จาก ทีมงานการแสดงพระเอกรุ่งฟ้าพระเอกกฤษดาบารมี
ต่างประเทศอะไรนะแม่แต่
และนางเอกขวัญใจมหาชน เจ้าหญิงแห่งวงการลิเกไทย น้องนุ่นเนชนกเพชรวิเชียร
อาจารย์ครับ
ร่วมบรรเลงโดยยักษ์ใหญ่ใจแอนเจ อาจารย์ปารภไทยบรรเลง
ผมก็ทำงานกัน
แสงสี เสียงมอบหน้าที่ให้กับปัญญากรุ๊ปไลท์แอนด์ซาว และยิ้มใหญ่สตูดิโอ ขอเชิญ ทำเป็นเพลงโหมโรง หรือสาธุการ เพื่อเป็นอนักสัญญาณแห่งการแสดงด้านหน้าเวทีณ บัดนี้
ถ้าถ้างั้นเดี๋ยวแม่คุยกับ คุยกับเจ้ากิฟให้นะ วัดกับพระเอก ดังบาง เชียร์เชียร์ มันอาบได้เลย สมัยก่อนสมัยก่อน
ทุกคน ทุกคน จะลงก่อนนะครับ ฝากด้วยนะไซโกโนะเพราะผมกินกันจริงๆนะไม่ได้กินกันเล่นๆนะครับ กินจริงกินจังเลยนะ กินกันจริงจังเลยนะครับผมนี่
สิโร ราบกราบก้ม
โอ้
พระนม
ลิเกจะได้แล้วลงก่อนนะครับไว้เจอกันนะครับทุกคน
พ รไหว้ครู
ไว้เจอกันนะครับลิเกจะได้แล้วจ้าบ๊ายบาย
มอน ที่อยู่ไกล ในหงสา
ขอบคุณระบบเต็งทุกคนนะครับไว้เจอกันนะครับ